สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงสี่ธาตุราศีวันนี้รักครั้งนี้จะสมหวังไหมเรามาฟังคำนายดวงชะตาในธาตุแรกเลยครับชาวธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูนะครับผมบอกเลยว่ารักครั้งนี้เองนะครับจะเป็นรักที่สมหวังสำหรับคุณ และเป็นรักที่น่ายินดีด้วย เพราะคนคนนี้เข้ามาเพื่อเติมเต็มและ support ชีวิตคุณครับธาตุที่2นะครับชาวธาตุดินนะครับราศีพฤษภราศีกันย์และก็ราศีมังกรนะครับผมบอกเลยว่ารักครั้งนี้เองเนี่ยจะเป็นรักที่ช้าและเฉื่อยมากๆนะครับการพัฒนาต่อซึ่งความรักเป็นไปอย่างช้าเกิดขึ้นอาจจะต้องทำใจนะครับสำหรับชาวธาตุดินนะครับราศีที่3นะครับชาวธาตุลมนะครับราศีเมถุน ราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะครับผมบอกเลยว่าเมื่อคุณตามหาเรื่องของความชัดเจนกับเรื่องของความรัก คุณจะได้คำตอบในทางที่ดีครับถ้าตกลงบอกกับเรื่องของความรัก หรือว่าตกลงกับเรื่องของสถานะเรื่องของความสัมพันธ์ ผมตอบเลยว่าคนคนนี้จะให้ความชัดเจนกับรักของคุณนะครับธาตุที่4นะครับชาวธาตุน้ำนะครับกรกฎพิจิกแล้วก็มีนนะครับรักครั้งนี้สมหวังไหมผมบอกเลยว่าเป็นไปได้ยากครับเพราะช่วงนี้เองเนี่ยคุณเหนื่อยใจหลาย ๆ เรื่องกับเรื่องของความรักอยู่ครับ